สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Kalita Wave ค่ะ Dripper ที่หลายคนบอกว่ามันนิ่งแต่ทรงพลัง
ครับ สวัสดีครับ
คือมันต่างจากพวก V หกสิบ หรือ Origami ที่ดูจะให้อิสระเยอะกว่าเนอะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า อะไรคือหัวใจสำคัญของเจ้าตัวนี้ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมา
ครับผม ถ้าพูดถึง Kalita Wave เนี่ย คือเราต้องมองเป็นระบบการสกัดกาแฟเลยนะครับ ไม่ใช่แค่รูปทรงภายนอก
ระบบ
ใช่ครับ คือมันใช้หลักการทางฟิสิกส์เข้ามาช่วยควบคุมผลลัพธ์ให้มันนิ่งขึ้น สม่ำเสมอขึ้นครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเด่นแรกสุดที่เห็นชัดๆเลย ก้นแบน Flat Bottom กับรูระบาย สาม รู ทำไมต้องเป็นแบบนี้คะ มันต่างจากก้นแหลมรูเดียวยังไง
เอ่อ ตรงนี้เป็นดีไซน์หลักเลยครับ คือรู สาม รูของ Kalita เนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้น้ำไหลเร็วสุดนะครับ
อ้าวหรอคะ
ครับ แต่มันสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างการที่กาแฟมันได้แช่อยู่ในน้ำนิ่ง ๆ แป๊บหนึ่ง หรือ immersion ก่อนที่น้ำจะค่อย ๆ ไหลผ่าน หรือ percolation ที่เรารินรินๆกัน
อ๋อ เหมือนมีแช่นิด ๆ ก่อนไหล
ใช่ครับ คล้ายๆ การทำ batch brew แต่ย่อส่วนมาอยู่ในดริปเปอร์ตัวเดียว มันช่วยคุมการสกัดให้คงที่ไม่เร็วไปไม่ช้าไป
โหละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนรูอย่างเดียว จริง ๆ แล้วไอ้พวกลอนๆด้านในล่ะคะ wave ridges กับกระดาษกรองที่เป็นลอนๆเหมือนกัน อันนี้ล่ะคะมีผลแค่ไหน
อืม อันนี้ก็สำคัญมากครับ ไม่ใช่แค่สวย ๆ เลย
ค่ะ
ลอนพวกเนี้ยอย่างแรกเลย มันช่วยกันไม่ให้กระดาษกรองเปียกๆเนี่ย มันแนบติดผนังดริปเปอร์
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งถ้ามันแนบติดกันเนี่ย น้ำอาจจะไหลผ่านบางจุดเร็วกว่าปกติ เกิด channeling ได้ง่าย รสชาติมันจะไม่สมดุล
เข้าใจค่ะ
อย่างที่สองคือ ลอนพวกเนี้ยมันสร้างช่องอากาศเล็กๆ ครับทำหน้าที่เหมือนฉนวน ช่วยรักษาอุณหภูมิของน้ำตอนสกัดได้ดีขึ้นด้วย
อืมอืม
ส่วนตัวกระดาษกรองทรงคลื่นที่ไม่แนบสนิทไปกับผนังเนี่ย มันก็ช่วยให้น้ำกระจายตัวได้ดี ไหลผ่านกาแฟได้สม่ำเสมอขึ้น ลดแรงกดดันเฉพาะจุด
เหมือนกับว่า
ครับ ถ้ามองภาพรวมนะ คือโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย มันถูกคิดมาเพื่อลดภาระทางเทคนิคของคนชง
ลดภาระ
ใช่ครับ คือไม่จำเป็นต้องมีskill การเทน้ำที่แบบเป๊ะมากๆ เหมือนดริปเปอร์บางตัว
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนตัวอุปกรณ์ช่วยทำงานส่วนที่ยากๆให้เราไปเยอะเลยเนอะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเรื่องวัสดุล่ะคะ เห็นมีทั้งสเตนเลส เซรามิก ทองแดง มีแก้วด้วย พลาสติกก็มี พวกนี้ต่างกันแค่สวยๆ หรือเปล่าคะ หรือมีผลกับรสชาติกาแฟจริง
มีผลแน่นอนครับผม วัสดุแต่ละอย่างเนี่ย คุณสมบัติการกักเก็บความร้อน หรือ thermal retention มันต่างกัน
ๆ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งไอ้การกักเก็บความร้อนนี่แหละครับ มันส่งผลโดยตรงกับอุณหภูมิน้ำที่ใช้สกัดกาแฟตลอดกระบวนการเลย
แล้วมันส่งผลต่อรสชาติยังไงบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างเส้นทองแดงเนี่ยมันจะร้อนเร็ว เก็บความร้อนได้สูง ก็อาจจะเหมาะกับกาแฟคั่วอ่อนที่ต้องการอุณหภูมิสูงหน่อย เพื่อดึงรสชาติออกมา
อืม
ส่วนเซรามิกจะค่อยๆ ร้อน แต่เก็บความร้อนได้นาน อาจจะเหมาะกับคั่วเข้มที่เราไม่อยากให้ร้อนจัดเกินไป
ค่ะ
สเตนเลสรอดแต่กันดังหน่อยสมดุลดี ส่วนพลาสติกอันนี้จะเย็นเร็วสุดเลย ก็อาจจะเหมาะกับคนที่อยากชงเร็วๆ หรือเน้นดึงรสเปรี้ยวสดใส acidity ชัดๆ ครับ
ฟังดูมีเหตุผลรองรับหมดเลยนะคะเนี่ยแสดงว่า Kalita Wave นี่มีปรัชญาเบื้องหลังชัดเจนมาก
ใช่ครับ
แล้วทั้งหมดนี้สรุปแล้ว Kalita Wave นี่เหมาะกับใครเป็นพิเศษคะ ถ้าดูจากข้อมูลที่เรามี
เอ่อ ถ้าให้สรุปนะครับ Kalita เนี่ยเหมาะมากกับคนที่มองหาความสม่ำเสมอ ต้องการผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ทุกครั้ง
ค่ะ
ชอบรสชาติที่มันแบบกลมกล่อมสมดุลไม่ได้หวือหวาฉูดฉาดมากนัก อาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มนักคิดเชิงระบบก็ได้ครับ
นักคิดเชิงระบบ
ครับ คือคนที่เชื่อในการควบคุมตัวแปรต่างๆ ผ่านดีไซน์ของอุปกรณ์ มากกว่าจะไปพึ่งเทคนิคการเทที่ซับซ้อน หรือปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะทุกครั้งที่ชง
แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ การที่อุปกรณ์มันคุมเยอะขนาดนี้ มันจะทำให้ขาดความสนุกในการทดลองไปหรือเปล่าคะ แบบว่าปรับสูตรได้ไม่เยอะเท่าไหร่
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือข้อมูลก็ชี้ไปทางนั้นเหมือนกัน มันเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็มีเสน่ห์ของมันนะ อย่างเช่นมีสูตรหนึ่งที่เรียกว่า Smooth Flow Layered Extraction
ค่ะ
สูตรนี้จะใช้การเทเป็นจังหวะเลยครับ ควบคุมปริมาณน้ำ เวลา ค่อนข้างเป๊ะ อย่าง Bloom สี่สิบ กรัม สี่สิบ วิ แล้วก็เทอีก สอง ครั้ง ครั้งละ หกสิบ กรัม ปิดท้ายอีก สี่สิบ กรัม จบในเวลาประมาณ สอง นาทีครึ่งถึง สอง นาที ห้าสิบ
โห เป๊ะมาก
ใช่ครับ คือสูตรแบบนี้มันใช้ประโยชน์จากระบบของ Kalita เต็มที่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่คาดหวัง คือ body กลางๆ หวานสูง แล้วก็clean สะอาดสะอาด
แสดงว่าถึงจะอยู่ในกรอบของระบบ ก็ยังสร้างรสชาติที่เราต้องการได้แค่ต้องเข้าใจระบบมัน
ถูกต้องครับ เน้นความแม่นยำในระบบแทนเทคนิคที่อาจจะผันผวนได้ง่ายกว่า
ค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือในโลกกาแฟพิเศษที่หลายคนแบบวิ่งหาความแปลกใหม่ ความซับซ้อน เทคนิคเทพๆอะไรแบบนี้ Kalita Wave อาจจะดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่เอ่อเรียบง่ายไปหน่อย หรือบางคนอาจจะมองว่าน่าเบื่อด้วยซ้ำ
ก็อาจจะมีคนคิดแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ
แต่ในความเรียบง่ายนั้น มันกลับให้ความสงบกับความเสถียรที่บางทีเราอาจจะโหยหาอยู่ก็ได้นะครับ
อืม
บางทีไอ้ความเรียบง่ายที่ ดูเหมือนไม่มีอะไรเนี่ย อาจจะเป็นประตูให้เราเข้าใจพื้นฐานของการสกัดกาแฟได้ลึกซึ้งขึ้นก็ได้นะ พอเราลดตัวแปรภายนอกอื่นๆ ลงไปเยอะ
อาจจะทำให้เราเห็นแก่นของกาแฟชัดขึ้น
ๆ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ก็ฝากไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะคะ ว่าแนวคิดแบบ Kalita Wave ที่เน้นความนิ่ง ความสม่ำเสมอ ผ่านระบบของตัวอุปกรณ์เองเนี่ย ตรงกับสิ่งที่แต่ละคนมองหาในการชงกาแฟของตัวเองหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับผมขอบคุณครับ